มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านจะพาเราไปติดตามเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลย สวัสดีค่ะป๋าแหงมคะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ ใครคิดอะไรได้ใครทำอะไรได้ก็ช่วยกันที่จังหวัดยโสธรนะครับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรและในฐานะประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคมพร้อมคณะลงพื้นที่นำน้ำใจจากส่วนกลางไปมอบให้กับพี่น้องทางภาคอีสานก็ได้เชิญชวนให้ประชาชนทุกคนห่วงใยสุขภาพลงทะเบียนและเตรียมฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมทีมงานจิตอาสาของที่นี่นะครับจัดกิจกรรม Army Barber Delivery ชาวบ้านพื้นที่หมู่ห้าบ้านไทยสามัคคีตำบลกุรุคุอำเภอเมืองนครพนมหมู่บ้านนี้นะครับก็อยู่ติดกับค่ายทหารเนี่ยครับลดการแออัดป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิดไม่ต้องห่วงนะครับทหารเข้าอยู่ในระเบียบวินัยตัดผมเป็นทุกคนวันนี้หล่อสวยกันทั้งหมู่บ้านนะครับผม
Okay. Yeah.
ก่อนจบก่อนจากลงปักใต้ไปที่พัทลุงเมืองแห่งหนังตะลุงแบบอย่างที่ดีของคนสู้ชีวิตเก่งทั้งในจอและนอกจอนางเอกวีนาแก้วขุนทองวัย สี่สิบเจ็ด ปีครับหรือหนังสาววันสอพร้อมน้อยนายหนังตะลุงหญิงสร้างรายได้เสริมด้วยการทำเกษตรแบบพอเพียงเลี้ยงปลาปลูกผักริมรั้วเพื่อสร้างรายได้ในนานะครับเลี้ยงปลาดุกมาแปรรูปเป็นปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวขายแบบออนไลน์ครับ
พอรุ่งแจ้งแสงทองป้องอำไพแล้วมานั่งปลาใสมาตุร
สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยกลับมารวมกลุ่มกันดูหนังตะลุงกันนะครับเจ้านายปูนปูน
Okay. Yeah.
คลัสเตอร์แคมป์คนงานก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ตรวจเชิงรุก เก้าร้อย คนพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเกินกว่า ห้าร้อย รายส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวเกือบทั้งหมดครับ บุกจู่โจมบริษัทนำคนงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศคุยกับคุณเจียมใจกลิ่นจันทร์ตัวแทนนายหน้าจัดหาแรงงานต่างด้าวก็เล่าเบื้องหลังการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวรัฐสภาที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งที่กฎหมายก็ระบุอยู่แล้วว่าแรงงานต่างด้าวแบบ เอ็ม โอ ยู ลูกจ้างไม่สามารถเปลี่ยนนายจ้างได้ แต่ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับนายจ้างเดิมไม่มีงานไม่มีเงินลูกจ้างต่างด้าวก็ออกจากนายจ้างเดิมไปหานายจ้างใหม่แต่เมื่อลูกจ้างแรงงานต่างด้าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายจ้างใหม่ปล่อยแรงงานต่างด้าวลอยแพกลัวความผิดเพราะไม่ได้บอกเลิกจ้างจากนายจ้างคนเดิมกลายเป็นแรงงานต่างด้าวเถื่อนครับ
ด้วยความที่ว่ามันไม่ถูกต้องคือมันไม่ใช่นายจ้างของเขาที่ถูกต้องเขาก็ไม่สามารถจะไปซื้อประกันสุขภาพหรือเข้าหลักประกันสังคมได้
นั่นน่ะสิเมื่อไม่ถูกต้องทำให้ลูกจ้างไม่ได้รับสิทธิ์คุ้มครองไม่ได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมเข้ารักษาตัวในฮอสพิทอลไม่ได้
ทางพยาบาลเขาบอกว่า ให้น้องทำอย่างนี้ค่ะหนึ่งติดต่อโรงพยาบาลสนามในจังหวัดนนท์แล้วก็โทรประสานสปสชเพื่อขอเข้าไปในเขตพื้นที่โรงพยาบาลสนามคือโรงพยาบาลสนามเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีหลักประกันแล้วก็สำหรับคนไทยที่ว่าใช้สิทธิ์สามสิบบาทไม่มีประกันสังคมหรือว่าไม่ได้ซื้อประกันโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายคุณเจียมใจกลิ่นจันทร์ฝากข้อคิดให้นายจ้างที่อยากใช้บริการแรงงานต่างด้าวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะครับ
ถ้านายจ้างไม่มีประกันสังคมให้เด็กหรือว่าไม่มีประกันสุขภาพอยากให้ไปซื้อประกันโควิด แบบเหมาจ่ายหรือว่าแบบกลุ่มอะค่ะหนูว่ามันน่าจะมีนะไอ้ประกันโควิดที่เป็นของเอกชนขายอะคิดว่าน่าจะมี
เกิดอะไรขึ้นมาลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับนายจ้างลูกจ้างได้รับเงินชดเชยทีมงานดอกเตอร์สิทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.วิกฤตเป็นโอกาสรีบประสานให้ความรู้ความเข้าใจด่วนครับ ห่วงถามแรงตอบแรงฟังคุณสุชินประธานบริษัทนำเข้าคนงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศมีอะไรฝากไว้ให้นายจ้างได้คิดสักนิดนะครับ
ความเป็นจริงแล้วอ่ะในเมื่อคุณมีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปอ่ะคุณจะต้องทำการแจ้งประกันสังคมให้ให้รับทราบอย่างเข้าประกันสังคมปุ๊บเวลาเข้าตั้งแต่วันวินาทีแรกเลยถ้าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมครับมันก็จะได้รักษาแรงงานได้
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน